สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจนะคะ เพจวันนี้ค่ะนี่อยู่ที่ เกาะภูเก็ตนะคะ มาเที่ยวเกาะภูเก็ต อยากให้ดูบรรยากาศค่ะว่าบรรยากาศเกาะภูเก็ตเป็นยังไงบ้าง เรามาลองดูกันนะ นี่ โอ้ยอากาศดีมาก ใช่ค่ะ มันคือความงดงามของธรรมชาติอะที่มันหาไม่ได้แล้วอะ แล้ววันนี้ค่ะ ก็อยากจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ว่าการมาภูเก็ตครั้งนี้นี่ได้อะไรบ้าง ดูสิสวยไหม การที่นี่มาภูเก็ตครั้งนี้นะคะ นี่ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลย เพื่อนของพี่ๆที่มาด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ได้อะค่ะ ไม่ได้ใช่แค่การมาเที่ยวแล้วเราจะได้สนุกสนานกันนะ ตัวสิ่งหนึ่งที่นี่อยากจะมาแชร์ให้ฟังคือ เนื่องจากการเจอคนใหม่ๆเยอะๆแยะๆอะค่ะ มันทำให้ชีวิตของเราอะ มีอีกมุมนึงอะที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้เราโตขึ้นเป็นกองเลย เราโตจากความรู้สึกโตจริงๆอะค่ะ โตที่ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นเขาอะค่ะ ในความเป็น วิถีชีวิตที่มันแตกต่างอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะตัดสินเขา แต่ตอนนี้นี่บอกตรงๆว่า นี่เข้าใจในความเป็นอยู่ของทุกคนมากขึ้น นี่เข้าใจในความเป็นธรรมชาติของคนที่เขาไม่เหมือนเรา แล้วนี่ไม่ตัดสินนะคะว่า เขาจะต้องเป็นแบบไหนอะ มันเป็นความรู้สึกที่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่นี่ว่า ถ้าใครมีความรู้สึกนี้จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนน่ะ มันมีแง่งามที่มันแตกต่างกันทั้งนิสัยใจคอทั้งบุคลิกภาพแล้วก็หลายๆอย่างอะค่ะ แต่บางครั้งการที่ภาษาธรรมะที่เขาเรียกว่าติดดีมันก็ยังมีอยู่บ้างเนาะ มันรู้สึกว่าการที่คนอื่นน่ะค่ะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรที่แตกต่างจากเราแล้วก็ ความแตกต่างตรงนั้นน่ะค่ะ มันอาจจะสีเทาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกสูบบุหรี่เล่นการพนันอะไรที่เราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ทำไมเล่นทำไมเนี่ย อะไรเงี้ย แบบมันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอท้ายที่สุดจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณดูดีๆ มันเป็นแค่วิถีชีวิตที่แตกต่างอะ เหมือนกับวัฒนธรรมบ้านเราที่ ห้ามใช้เท้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็พอไปอยู่ที่ต่างประเทศการใช้เท้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาไม่ถืออะ ที่เราจะเอาเท้าถีบกันเท้าเหยียบกันเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่กับเนี่ยคือแบบถ้าเป็นเด็กก็ห้ามใช้เท้ากับผู้ใหญ่เงี้ย มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่โอเคตั้งแต่ปลูกฝังมา พอมาถึงตอนเนี้ยค่ะ เวลาที่มันทำให้เราโตขึ้นนี่รู้สึกว่า นี่ตัดสินกับสิ่งเหล่านี้น้อยลง นี่เห็นความต่าง ของ อีกโลกอีกใบหนึ่งอะที่นี่ไม่เคยเห็น แล้วนี่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะ โอ๊ยแสงสวยแสงสวย <laughs> ทำไมแสงสวยจัง มันมาเมื่อกี้น่ะ